ชีวิตของคนเรา ช่างเปราะบาง และแสนสั้นยิ่งนัก แค่ดาวเคราะห์น้อย เพียงลูกเดียวชนโลก มนุษย์ที่คิดว่าตนยิ่งใหญ่ ก็หายวับไปในพริบตาเดียว วัตถุต่างๆ ที่สร้างกันมาเป็นพันๆปี ก็คงเหลือแต่ซากปรักหักพัง คนส่วนมาก หลงละเริง ประมาทมัวเมาในชีวิต เสมือนแมลงเม่า พากันบินเข้ากองเพลิง เมื่อใดก็ตาม ที่มัจจุราช คือความตายมาถึงตน คนที่ไม่ทำบุญสร้างกุศลเลย ก็พากันจมดิ่งลงในนรก มากมายนับไม่ถ้วน เพราะทั้งชีวิต ไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญ นรกสวรรค์ ส่วนคนที่เตรียมตัวมาดี เพราะเขาเชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ไม่ประมาทในการสร้างบุญ ทำกุศล เก็บเกี่ยวอริยทรัพย์ให้แก่ตน พอตายปุ๊บ ก็ขึ้นสวรรค์ปั๊บเลยก็มี เพราะจิตของพวกเขาเหล่านี้ ติดอยู่ในอู่ทะเลแห่งบุญกุศล เป็นอนุสติสิบประการ คนที่ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ให้กลับไปถามตัวเองนะ ว่าเมื่อวานนี้มีจริงไหม และวันพรุ่งนี้ มีจริงไหม ถ้าเมื่อวานนี้มีจริง และวันพรุ่งนี้มีอยู่จริง นรก สวรรค์ ภพหน้า ก็ย่อมมีอยู่จริง เวลาในชีวิตเหลือน้อยมาก จงอย่าพากันประมาท ขออวยพร